ทุกคนวันนี้มาเก็บเห็ดจ้า วันนี้เข้าป่า เก็บเห็ดยูคากับเห็ดขาว นี่หนึ่ง นี่อีก นี่ เก็บเลย อู้ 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 ขาใหญ่ ต้องเอามีด ต้องเอามีด นี่ ใหญ่มาก สวยๆ เลย ในตะกร้า ในตะกร้า เพิ่งมาจ้า เพิ่งมา อันนี้เห็ดขม เห็ดยูคา อันนี้เห็ดขาว ดอกตุมๆ เลยก็มี มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดจ้า ทุกคน อันนี้คือเห็ดขาว นี่ ดอกกำลังพอดีเลย นี่ <laughs> คน เจอแล้ว ดอกใหญ่มาก เห็ดยูคาหรือเห็ดขม คือดอกใหญ่แท้ อยู่คนเดียว เบิ่ง อู้ย เบิ่ง กับกำปั้น เห็ดกับกำปั้นอันใดใหญ่กว่ากัน ดูนะ พูดอะ อุ้ย ใหญ่มาก ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อยู่คนเดียวเหรอ มึงเนี่ย